สวัสดีค่ะครูดาวมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูดาวก็จะมาสอนต่อนะคะใน Aboundance Day ห้า นะคะ หลังจากที่เราทำ Day สี่ กันไปแล้วนะคะ ทุกคนก็จะรู้ว่ารายจ่ายเราจริงๆมีไม่เยอะใช่ไหมล่ะคะ แล้วทุกคนรู้สึกมีความสุขขึ้นในการจ่ายค่าใช้จ่ายออกไปใช่ไหมคะ นั่นเป็นการวิธีการเปลี่ยนมุมมองนะคะ เปลี่ยนมุมมองความคิดในการจ่ายนะคะ เพื่อให้เรารู้สึกบวก ในการที่เราจ่ายไปแล้วทำให้เรามีความสุขมากขึ้น และรู้จักคุณค่าค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปนะคะ เป็นการลงทุนเพื่อชีวิตเราให้มีความสุขสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ วันนี้นะคะครูดาวก็จะมาสอนต่อใน Aboundance Day ห้า นะคะ Day ห้า นี่ค่ะ ก็ยิ่งน่าสนใจนะคะ ก็คือ Day ห้า นะคะ วันนี้นะคะเราจะเริ่มด้วยการ เอาหนี้ทั้งหมดค่ะ มาทำไงคะ เอามาเขียนเมื่อวานเราทราบแล้วใช่ไหมคะว่า Day สี่ ให้เขียนค่าใช้จ่ายหนี้สินทั้งหมดนะคะ แต่ Day ห้า เราใช้ ชำระหนี้ให้หมดค่ะ ก็คือเราเอาใบ pay in นะคะ เอามาเขียน เอามาเขียนว่าเราได้จ่ายหนี้อะไรไปบ้างนะคะ จ่ายให้หมดเลยค่ะนะคะ แล้วนะคะ แล้วเราก็มาดูกันว่า สิ่งเหล่านั้นนะคะ ได้ออกไปจากชีวิตเราแล้ว เราก็ปล่อยวางค่ะ หลังจากที่เราได้เขียนนะคะ อันนี้เป็นการฝึกจิตอย่างหนึ่งเพื่อให้เรารู้จักปล่อยวางนะคะ ให้เรารู้จักออกจากค่าใช้จ่ายหนี้สินพวกนั้น แล้วต่อไปเราจะไม่คิดค่าใช้จ่ายพวกนี้อีก เราจะไม่คิดหนี้สินอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะคิดถึงแต่รายรับนะคะ ก็แล้วก็ครูดาวก็จะมาสอนต่อนะคะว่า มุมมองในการในในในสิ่งทั้งหลายที่เราเกิดขึ้นในชีวิตเนี้ยค่ะ บางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดจากการที่ เรานะคะ โดนโปรแกรมจิตจากคนใกล้ตัวค่ะ ทุกคนคงจะงง คือนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เรานะคะจะสัมผัสนะคะ จะรู้สึกจะเกิด เขาเรียกว่าปลูกฝังนะคะ อุปนิสัยหรือใจคอคนรอบข้างนะคะ ทั้งหน้าที่การงานการเงินนะคะ เรื่องความรักนะคะ จากบุคคลที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ ลงไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าอยู่ใกล้ใครเราจะเป็นเหมือนคนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้เรานะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ โดยการเข้าไปอยู่กับ สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ เข้าไปอยู่แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะคะ อย่างเช่นการมาเรียนพลังบวกแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เราพัฒนาด้านจิตใจให้มันดีขึ้นนะคะ ให้มันบวกขึ้นนะคะ ก็จะช่วยเรานะคะในเรื่องของการเอาพลังด้านไม่ดีนะคะ ด้านลบออกไปนะคะ จากจากใจเราได้นะคะ ก็คือใน Day ห้า นี้นะคะ ก็จะเน้นย้ำนะคะ ในเรื่องของการฝึกฝึกจิตเราแล้วนะคะ ให้รู้จักว่าให้เราเอ่ออยู่ใกล้กับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ เปลี่ยนแปลงความคิดความรู้สึกทั้งหลายนะคะ เขาบอกว่านะคะ จิตใต้สำนึกเรานะคะ จะสามารถรับรู้นะคะ ในสิ่งที่ เราคิดนะคะ แล้วก็จะส่งผลออกมานะคะ ให้ให้เรานะคะ เปลี่ยน มีผลต่อชีวิตทั้งของเรามากทั้งด้านการเงินการงานและความรักทุกสิ่งทุกส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะใน จากภายนอกสู่ภายใน เพราะงั้นเราเอ้ยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ เราจะต้องปรับเปลี่ยนจากภายในเราก่อนนะคะ ก็ไปทำกิจกรรมที่ครูดาวบอกให้ทำนะคะ ก็คือเป็นเวิร์กช็อปที่ครูดาวให้เขียนนะคะ ลองลองทำดูแล้วก็นะคะ วันนี้นะคะครูดาวก็จะมาสอนในเรื่องของการ นั่งสมาธิด้วยนะคะว่า ฝากไว้ว่าถ้าเรามี พลังจิตนะคะ มีการนั่งสมาธิและทำให้จิตใจเราเข้มแข็งเนี่ยค่ะ การนั่งสมาธิจะทำให้เราสามารถสื่อ ไปยัง ไปยังจิตใต้สำนึกนะคะทำให้จิตเราเข้มแข็งแล้วเราทำให้เรานะคะ เราสามารถดึงพลังตัวนั้นนะคะมาใช้ในชีวิตได้นะคะ ก็คือสามารถสร้าง หรือเนรมิตบางสิ่งบางอย่างให้เราสมหวังดังปรารถนาได้นะคะ วันนี้นะคะครูดาวก็จะมีบทภาวนาให้ทุกคนนะคะ เป็นมนตราภาวนานะคะที่ ที่ทุกคนจะต้องเอาลองไปพูดดูนะคะว่า หลังจากที่เราพูดแล้วเราจะรู้สึกยังไงนะคะ เดี๋ยวครูดาวจะให้วางไว้หน้าเพจนะคะ แล้วก็ ครูดาวจะพูดให้ฟังก่อนนะคะ ก็คือคำพูดคำนั้นนะคะ ประโยคนี้ว่า วันนี้ ฉันยอมรับศักยภาพของฉันในการทำ และมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันฝันนะคะ ก็พูดคำนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นั่งสมานั่งสมาธิไปจิตนิ่งๆนะคะ แล้วก็ท่องมนตราภาวนานี้ไปนะคะ แล้วทุกคนก็จะรู้สึกว่าเรามีศักยภาพมากขึ้นนะคะ ในตัวเราเองเราสามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่างได้ โดยที่เกิดจากพลังจิตใต้สำนึกเรานะคะ ให้เราสามารถสร้างหรือเนรมิตสิ่งที่เราต้องการได้เป็นไปอย่างฝันค่ะ แล้วทุกคนจะรู้เลยว่าในตัวเราเองเนี่ยค่ะมีศักยภาพ มากเลยนะคะ ในการที่จะทำให้ สิ่งต่างๆเป็นจริงได้นะคะ สิ่งที่เราฝันนะคะ ลองไปทำดูค่ะ แล้วทุกคนก็จะรู้ว่าสิ่งที่ครูดาวสอนไปนะคะ ครูบาอาจารย์ที่สอนมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่ ฝึกเพื่อให้จิตใต้สำนึกเรานะคะ รับรู้นะคะ อยู่ใกล้กับสิ่งที่ดีๆนะคะ อยู่ในสิ่งที่จะพัฒนาตัวเอง ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปในสู่ไปสู่ความมั่งคั่งนะคะ จากภายในสู่ภายนอกนะคะ ก็เดี๋ยวก็แล้วเราก็ค่อยมาดูกันใน day day หกต่อไปนะคะ วันนี้ก็ครูดาวก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ